วันนี้เซ็ตกลับมายืนที่ 1,500 ได้แล้วนะครับ หลังจากที่หลุดมาทั้งอาทิตย์เลยหลุดแบบลงแทบจะลงเหวกันไปเลย อยู่ๆกลับขึ้นมาได้เฉยเลยวันสองวันนี้
2 วันก็คืนกลับมาให้รวมๆน่าจะ40 จุดได้บ้างเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ประมาณ40 จุดได้นะครับก็กลับมาพักไว้ตรงแนวรับเดิมอะ 1,500 แถวๆนั้นแหละนะครับพักไว้ แต่พักไว้แล้วดูว่าพักเพื่อเด้งต่อหรือพักเพื่อที่จะลงประมาณเหมือนโผล่ขึ้นมาหายใจแล้วลงต่อ
<laughs> เซ็ตนะจานไม่ใช่ปลาหมอ
<laughs> มาเข้ามาดูนะก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับคือเซตวันนี้อาการเนี่ยเขาหลังจากแย่ลงไปตรงนี้นะครับหลุด low เสร็จก็โดยภาพเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ oversold แล้วก็เด้งกลับนะครับ oversold เด้งกลับมา2วันวันนี้ก็บวก23จุดทีเดียวบวกเป็น 1.59% บวกแรงนะบวกแรงทีเดียวแล้วก็ volume 56,900 ล้าน volume ก็พอใช้ได้นะแต่ไม่เยอะมากนะ 50,000 กว่าล้านเองครับแต่ในช่วงยามแห้งแล้งแบบนี้ volume 50,000 กว่าล้านก็พอได้นะพอได้นะ
ก็ ถือว่าเยอะแล้วสำหรับปีนี้
เยอะ ในขณะเดียวกันลักษณะของเขาเนี่ยก็ยังถ้าดู time frame week เนี่ยนะครับของเซ็ตก็ time frame week ก็ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น
ครับ
EMA 200 ดีก็ต่ำกว่า200นะครับต่ำกว่า200เยอะมากแล้วก็ขึ้นมาพักตรง EMA 10นะครับการพักแบบนี้ก็ต้องบอกว่าภาวนาให้เขายืนเหนือ EMA 10 ไปได้สักวันต่อวันนะ
อ่ะ
ถ้ามี volume support ก็มีได้วิ่งต่อแต่ว่าการขึ้นไปอยู่แบบนี้ทรงยังไม่เปลี่ยนนะมีโอกาสที่จะเด้งพักเพื่อลงต่อได้ครับเซ็ตนะครับ
ต้องมาวัดกันอาทิตย์หน้า
อ่ะทีนี้หุ้นที่สนใจนี่มีหุ้นตัวไหนบ้างครับวันนี้
ครับหุ้นที่สนใจครับ จริงๆวันนี้วิ่งขึ้นหลายตัวเลย เอาตัวใหญ่ก่อนแล้วกันครับ เซ็นทรัลครับ
CENTEL นะครับ CENTEL นะครับสายโรงแรมเนาะ
ใช่ครับ
จริง CENTEL เนี่ยเขาตั้งแต่ช่วงนี้หลังจากยืนไม่อยู่ EMA 200 หลุดลงมาเนี่ยพอหลุดลงมาเนี่ยหลุด EMA 200 ส่วนใหญ่ก็ต้องปล่อยนะเนี่ยพอถ้าไม่ปล่อยไหมไม่ปล่อยก็เรียบร้อยครับรอบนี้3วันที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆวันตั้งแต่วันไหนพุธเนี่ยพุธก็เริ่มสวนตลาดนะเริ่มสวนตลาดตั้งแต่วันพุธแล้วก็
ครับ
ตลาดก็เปิดกระโดดเลยนะครับแล้วก็วันนี้เปิดกระโดดต่อเป็นถ้าจะเป็น Three White Soldier volume หนาขึ้นด้วยน่าสนใจนะสวยนะสำหรับ CENTEL ครับถ้าเป็นทรงแบบนี้ต้องบอกว่าแต่ว่าถ้าจะเข้าเลยไหมต้องบอกว่าเนี่ยเขาพยายามทะลุ
ยัง
EMA 200 ขึ้นไปได้ผ่าน EMA 50 แล้วก็ไปสะดุ้งตรง EMA 89
หมดแรงกลับมาที่เดิม
ตกใจเจอ 89 ตกใจแล้วก็ร่วงกลับลงมาต่ำกว่า 200 อีกครั้งหนึ่งก็โอกาสที่จะย่อมีสูงนะดู time frame ชั่วโมงกันนิดนะนะ time frame ชั่วโมงทรงนี้ time frame ชั่วโมงเนี่ยเฉพาะ pattern ของเขาเนี่ยเตรียมย่อไม่มีย่อลงมาแล้วย่อลงมาที่รับสำคัญคือ EMA 200 ของ 60 นะครับ
ครับ
แต่ volume รับในชั่วโมงสุดท้ายยังดีอยู่การพักย่อลงมาตรงนี้ถ้าเกิดหลุดไม่ลงมาต่ำกว่าประมาณโซนนี้นะครับโซนนี้โซนนั้น48 บาทนะถ้าย่อใกล้ๆ48เริ่มเด้งก็จังหวะนั้นน่าเข้าแต่ถ้าวันจันทร์เปิดยังจะไปต่อนะผมว่าปล่อยไว้ก่อนดีกว่ารอย่อตัวนี้เพราะว่าขึ้นมาต่อเนื่อง3วันมีโอกาสจะพักตัวได้สำหรับของ CENTEL นะถึงแม้ว่ายังไม่ overbought ก็ตาม divergence ก็เริ่มเห็นนะเริ่มมี divergence บ้างแล้ว
ครับ พวก pattern อย่างเงี้ยเรามีสอนใช่ไหมอาจารย์
pattern แบบนี้ก็คือจะมีอยู่ในคอร์สเรียนที่เราสอนออนไลน์อยู่ตอนนี้ครับแต่เพื่อนๆที่อยากได้พื้นฐานการอ่านกราฟเทคนิคแบบนี้นะครับก็เข้ามาลงได้ทำไงครับพี่นี่
ก็สามารถ สแกนนะครับ แล้วก็ add ไลน์มานะครับ ลงเรียนได้เลยครับ ตามโปรโมชั่นที่เห็น
ตอนนี้โปรโมชั่นก็ยังเป็นโปรโมชั่นช่วยอยู่นะครับวันนี้วันที่30มิถุนายนนะไม่รู้ใกล้เต็มยังนะโปรโมชั่นนะ
ครับ ก็ยังพอมีเหลืออยู่ครับ ยังพอมีเหลืออยู่
นะครับแต่ราคาตามนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ first come first serve นะครับ ใครมาแล้วแล้วไม่ลงเรียนก็คนต่อไปก็เสียบได้เลย <laughs> นะครับ
ราคาพิเศษช่วยเหลือจริงๆในช่วงนี้ช่วงที่นะตลาดหุ้นก็เป็นงี้ค่าไฟก็ยังแพงอยู่นะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับกราฟแท่งเทียนแต่ละแท่งบ่งบอกอะไรเนี่ยขึ้นไป EMA แต่ละเส้นเป็นยังไงหรือว่า pattern เป็นยังไงนะครับมีเวิร์กช็อปให้ฝึกนะครับ Dow Theory คืออะไรนะครับอันนี้โดย stop loss ก็นะครับตัวนี้ stop loss อยู่ที่ประมาณ 45.5 นะตรงนี้ครับ 45.5 หลุดปั๊บต้อง cut นะครับ low อยู่ตรงนี้นะงั้นตอนนี้ไปที่ 49.5 ก็ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ stop loss แต่ถามว่าถ้าดู time frame week นิดนึงว่ามีโอกาสที่จะคือ time frame week เนี่ยตรง bearish divergence แล้วก็พักลงมาแล้วนะส่วน bullish divergence ยังไม่เห็นนะใน time frame week นะครับ
ครับ
day ก็เนี่ยเกิด divergence โซนนี้แล้วก็พักลงมาแล้วก็เริ่มเห็น divergence ใน day บ้างแล้วนะครับมันแนวต้านนะครับแนวต้านก็อยู่ตรงนั้นแหละครับที่ไปชนเลยแถวๆ51 บาทนะครับตรงนี้แนวต้านใกล้ๆนี้ก่อนว่าจะผ่านไหมเพราะว่าเป็นต้านใกล้ๆ EA 89ด้วยนะครับตัวนี้ซับ CENTEL ครับ
ครับ
นะตัวต่อมาครับ
แจ๊สครับ
โอ้แจ๊สต้องบอกว่าตัวนี้นี่แจ๊สในจี้จ้าจริงๆครับ ตัวนี้
<laughs>
พวกนี้มีทั้งบทลงโทษและ reward พร้อมนะบอกให้
ตัวนี้นี่ขึ้นชื่อลือชา
ครับลงมาพักมาเยอะแล้วนะแจ๊สพักมาจากราคาไหนขอไปย้อนกลับไปดูนิดนึงนะโอ้ขอวีกันนะ
ไกลไกลไกลมาก
โอ้วีเห็นนะนี่
วีคยังแทบไม่พอ
เนี่ยวียังเกือบไม่พอเนี่ยมาจากไหนเนี่ย high ก็แหละประมาณโซนนี้นะครับ
10 บาท
10 บาทพักลงมาเหลือบาทกว่าๆพี่น้องนะครับ
เอาน่ะยังดีกว่าบิวตี้อาจารย์
โอ้ก็หายไป90 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะกับแจ๊สนะครับตอนนี้หลังจากลงมาทำ low เนี่ย low ก็เริ่มเห็น divergence นะชุดนี้เริ่มเห็น divergence ก็ volume เริ่มหนาขึ้นตาม Dow Theory แล้วครับก็คือปริมาณการซื้อขายจะยืนยันแนวโน้มเสมออันนี้ก็เริ่มมา volume เริ่มเห็นนะแล้วมี divergence ด้วยนะครับงั้นทรงนี้พอมีขึ้นมายืนเหนือ EMA 10 ได้นะครับถามว่าเป็นจังหวะที่น่าเก็บไหมคือถ้าสาย run trend สายอะไรก็พอได้นะ 1.20 เป็น stop loss นี่ 1.38 ลึกมากไหมก็ไม่ลึกมากนะลึกมากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
<laughs>
รับความเสี่ยงไว้ไหมนะกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่า
10 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะไม่น้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าสายนี้ของเขาแรงนะเวลาบทจะแรงก็เห็น big white ได้เรื่อยๆครับแจ๊สนะครับงั้น stop loss ดูนะครับรับไหวไหมรับความเสี่ยงไหวก็1จุดประมาณ
ครับ
1.20 ถ้าหลุดต้อง cut นะครับเพราะว่าถ้าหลุด low ตรงนี้ก็มันเป็น downtrend line ต่อนะแล้วก็แนวต้านรออยู่ประมาณโซนสักแถวๆ 1.5 ตรงนี้ 1.5 แท่งนี้ครับประมาณนี้ครับ
อืม
แจ๊สครับไม่รู้ว่า story มารับอะไรบ้างอย่างนะก็เริ่มมี divergence ก็ลงมาราคาลงมาเยอะแล้วด้วยตอนนี้
อืมครับ
มีโอกาสจะเป็น three white soldier นะเพราะว่าเขียวมาแล้ว2แท่งละต่อเนื่องแล้ว volume support มาด้วยยังไม่ overbought ด้วยนะครับขอดู time frame ชั่วโมงสิชั่วโมงอ๋อชั่วโมงมี overbought อาจจะย่อก่อนอาจรอย่อได้ก็รอย่อถ้าเป็นผมรอย่อนะตัวนี้
ตัวนี้มี story ครับหุ้นการเมืองครับสิริครับ
ตัวไหนครับ ซีรีนะครับอ๋อซีรีนะครับ
ก็ข่าวการเมืองเป็นยังไงกันก็น่าจะรู้กันแล้วนะ นี่ไงวิ่งเลย
สิริจริงๆทรงเขายังไม่จบขาขึ้นเขาเป็นขาขึ้นแล้วก็พักตัวนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับเนี่ยขาขึ้นมานานแล้วก็มาพักอยู่โซนบนไม่เรียกว่า high low ของขาขึ้นคลื่นย่อยหลุดบ้างนิดหน่อยแต่หลุดเสร็จก็เล่นเป็น swing trade อยู่ในช่วงนี้ครับวันนี้เนี่ยทรงเนี้ยนะครับจะเป็นทรงการกลับตัวคลื่นนี้กลับตัวย่อแล้วเป็น higher low ด้วยนะย่อแล้วไม่หลุด higher low แล้วก็เปิดกระโดดต่อนะครับยังยืนเหนือ EMA ทุกเส้นยังแข็งแรงนะแบบนี้แล้วก็วันนี้ก็ปิดเป็นการจ่อต้านคือขึ้นไปชนต้านที่ตรงนี้ครับตรงต้านเดิม 1.95 นะครับตรงนี้แล้วก็พักลงมาหน่อยนึงอ่ะมาดู time frame ชั่วโมง volume ที่ volume ทับเนี่ย Dow Theory มาเลยที่นี่ volume support เลยนะหนาขึ้นเรื่อยๆนะเริ่มหนาขึ้นแล้วก็มีลักษณะของ divergence breakout ได้ด้วยก็มีโอกาสไปต่อได้สำหรับสิรินะครับ
ครับ
มาดู stop loss กัน stop loss ถ้าตาม Dow Theory นะครับคือจริงๆแล้วคลื่นนี้ยังไม่เบรกนะถ้า Dow Theory ยังต้องลงมานี่ใช่ไหมแต่ว่าดูถ้า
ใช่
Dow Theory นะเอาตรงนี้เลยนะครับประมาณ 1.73 นะ stop loss Dow Theory ไหวไหมก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อือฮึ ครับ
แต่ว่าถ้าโดยเทคนิคนะเทคนิคปกติแล้วคือตรงนี้ถ้าปิด gap 1.85 ชักไม่สวยงั้นถ้าเล่นและเทรดระยะสั้นเนี่ยปิด gap เพนก่อนดีกว่านะครับส่วนแนวต้านก็น่ะขึ้นไปปะทะไว้1จุดเท่าไหร่เนี่ยแถว 1.95 1.96 1.9 ตรงนี้ครับแนวต้านตรงนี้ครับก็ดูว่ามันใกล้ใกล้ผ่านต้านมาแล้วมีโอกาสผ่านต้านได้ไหมก็มีนะตัวนี้ครับยังไม่ over อะไรด้วยนะพอได้ตัวนี้ครับครับแล้วก็ pattern ล่าสุดก็เป็นกลับตัวในลักษณะของ
ครับ
Three Inside Up นะครับ pattern นี้ก็มีสอนอยู่ในคลาสที่เปิดเรียนตัวนี้ครับต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ PTT ครับ
PTT นานๆได้ดูตัวใหญ่ๆนะตัวนี้ PTT โอ้
อือหือ
แอบมานี่ตัวนี้นะครับ volume หนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ตัวนี้เอง
เนี่ยลักษณะ volume บ่อยพอ volume เขียวหนาขึ้นมา2แท่งก็ค่อยเพิ่มขึ้นในวันนี้เปิดกระโดดแล้วไปยืนเปิดคือเปิดกระโดดข้าม EMA 200 และยืนเหนือได้สำเร็จด้วย
โหดมาก
นะครับ ต้องบอกว่าหลังจากลงมาลงนานกันชุดนี้แล้วก็นะครับจริงๆก็มีสัญญาณลักษณะของ
มี
Divergence ให้เห็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะสำหรับ PTT ครับส่งสัญญาณ
ครับ
Divergence มาชัดถ้าเป็นแบบนี้นะครับ stop loss เลื่อนแล้วครับมาดู stop loss กันนะครับ stop loss ตาม Dow Theory ก็มาอยู่ที่ตรงโซน31 บาทครับนี่ลึกไหมไม่ลึกอยู่แล้วล่ะ stop loss ของสไตล์ของพวกหุ้นใหญ่ครับเพราะว่าเขาขึ้นลงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อยู่แล้วครับส่วนต้านนะครับต้านแรกก่อนนะทีเนี้ยแย่ไปเจอแล้ว34 บาทแล้วก็พักลงมานี่ต้านแรกก่อนนะซึ่งมีโอกาสผ่านได้ไหมมีนะแต่ว่าค่อนข้างแข็งแรงเขาก็เจอต้านนี้ก็เลยย่อก่อนงั้นอาจจะรอให้เขาย่อลงมาทดสอบแถว EMA สัก33 32เนี่ยแถวเนี้ยนะครับ
อืม
เป็นEMA 200 ลงมา test แถวนี้แล้วครับพอมี price action ของ time frame ชั่วโมงเริ่มเด้งแต่ว่านะสวยน่าเข้าแล้ว time frame day ก็มีลักษณะของ pattern แบบคล้ายๆจะเป็นเกือบเป็น invert head and shoulder นะในคลื่นย่อยนะครับแล้วก็เด้งไปก็น่ามีโอกาสที่จะถ้ายืนเหนือ EMA 200 ได้ 2-3 วันมีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นรอบใหม่ได้เลยครับ PTT ครับ
อืมครับWHA ครับ
WHA เนี่ย
อืม
ไม่ต้องบอกว่าทรงภาพรวมเป็นขาขึ้นมาตลอดละนะครับตัวนี้ไต่ EMA สวยคือลักษณะของ run trend เนี่ยแบบนี้ครับ EMA ทั้ง 50 ทั้ง 10 ทั้ง 8 9 ไปทางเดียวกันเลย ไปเส้นเดียวกันเลยเนี่ยครับตรงขาขึ้นสูงลักษณะของ
ครับ
Dow Theory คือไหมครับ high สูงขึ้นทำ high high ทำ high low ไปเรื่อยๆเนี่ยขาขึ้นครับ volume เป็นไงครับ volume ช่วงนี้มาดูนะ volume ช่วงนี้
อือหือ
ก็เริ่มหนา support เริ่มหนา support ขึ้นแล้วนะตัวนี้ก็จะเตรียมไปต่อได้เลยทรงล่าสุดก็เป็นครับลักษณะของ Three Morning Star นะครับเป็น Three Morning Star นะมีทิ้งเมื่อวานนี้ทำเป็น hammer ทิ้งไส้ล่างแหย่ไว้เป็นลักษณะของแท่งปฏิเสธที่จะลงไปแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วไปทดสอบแนวต้านไม่ผ่านตรง 4.64 แข็งแรงอยู่ตัวนี้แนวต้านก็มาดูกันว่าวันจันทร์เนี่ยจะผ่าน 4.64 ได้ไหมเพราะเป็นแนวต้านที่เรียกว่าทำเนี่ยตรงนี้ triple top ไปเลยนะครับ triple top แล้วพักลงมานิดหนึ่งไปดู time frame ชั่วโมงให้นิดหนึ่งว่าทรงเป็นยังไงนะครับ time frame ชั่วโมงมีสิทธิ์ที่จะย่อได้นะมีโอกาสย่อได้แต่ volume support ดีนะครับ time frame ชั่วโมงถ้างั้นถ้าดู time frame ชั่วโมงเนี่ยถ้าย่อลงมาสักประมาณโซนไม่หลุดสัก 4.5 ประมาณนี้ 4.48 4.5 ตัวนี้ครับแล้วเริ่มเด้งตรงนั้นจังหวะสวยน่าเข้านะแต่ถามว่าโดย time frame day stop loss ยังไม่เลื่อนครับต้องลงมาที่ stop loss เดิมก่อนนะครับ Dow Theory อยู่ปลายไส้ตรงนี้เลยนะครับ 4.3 ตรงนี้ครับ 4.3 ก็ไม่ถึงกับลึกมากนะ stop loss ไม่ลึกมากนะใกล้ๆกับ EMA 89 ด้วย จริงๆจะวางแผนเทรดถ้ากลัวตกรถก็พอได้ถ้าวันจันทร์ไม่ได้เปิดกระโดดไกลๆแล้วตัวนี้เขาก็ไม่ค่อยกระโดดไกลๆนะครับก็ย่องไปเหมือนกันแหละสัก 4.64 ผ่านไปได้นะแนวต้านสำคัญจะมีอยู่ตรงนี้เลยครับ 4.74 ครับตรงนี้ครับสำหรับ WHA ครับตัวต่อมาครับ
ครับ GULF ครับ
GULF นะครับกลับมาคือวันนี้จริงๆไอ้ตลาดบวกแรงตัวใหญ่ๆเขาก็วิ่งไปแล้ว
น่ะ
GULF ต้องบอกว่าคือหลังจากลงมาจากข่าวคราวนะลงมาเยอะแล้วแล้วก็ชุดนี้ทรงนี้เห็น divergence นะครับเห็น divergence เสร็จเรียบร้อยก็ไปเลย3วันนี้วิ่งมาต่อเนื่อง3วันเลยนะวิ่งสวนตลาดตั้งแต่วันพุธละ คือวันพุธตลาดลงแต่ก็วิ่งนะแต่วันพฤหัสก็วิ่งตามวันนี้เปิดกระโดดด้วยซึ่งโอกาสเปิดกระโดดก็ไม่มากนะนานๆเห็นเปิดกระโดดแบบนี้ทีนะแล้วก็สร้างเปิดกระโดดเป็น
อืม
doji ลอยแบบนี้ต้องบอกว่าสวยครับมีโอกาสไปต่อได้เหมือนกันแต่ว่าเวลาเปิดกระโดดเป็น doji แบบนี้ระวังอย่าเห็นเป็น big black ตามมานะถ้า big black ตามมานี่มีสัญย่อภาคแรงได้นะครับ
โอ้โหกลายเป็นหนังสยองขวัญเลยนะนั่นน่ะ
แต่ร้อนจะกลายเป็นไอ้พวก hangman ไปเลยนะต้องระวัง
อืม
แล้วตัวชุดนี้ก้าวมาดูว่า stop loss ประมาณ43 บาทตอนนี้ 46.75 ก็ไม่ถึงกับลึกมากนะเขาไปเป็น doji ใกล้ EMA 50 ไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสามารถวิ่งทะลุยืนเหนือ EMA 50 ได้คราวนี้สัญญาณจะสวยจะแข็งแรงแล้ว
ครับ
ไปดู time frame ชั่วโมงที่มีโอกาสจะทำทรงย่อไหมนะครับก็ time frame ชั่วโมงมีโอกาสไปต่อเป็นจังหวะ buy on dip ด้วยนะสำหรับครับ
อ่ะครับ
ถ้ามันถัดไปงั้นต้านถัดไปเลยนะต้านถัดไปดูนะครับใกล้ๆตรงนี้เลยนะไปตรงแถวๆ 49.5 ตรงนี้ต้านใกล้ๆตรงนี้ก่อนสำหรับ GULF ครับตัวต่อมาครับ
ขอไหนๆก็ดู PTT แล้วขอดูญาติเขาหน่อยแล้วกันครับ OR ครับ
OR ก็ OR ก็สวยอยู่นะทรง OR ก็เริ่มเห็นสัญญาณชีพขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ก็ภาพว่าเขายังเล่นเป็น sideway ยังไม่ทะลุต้านนะตอนนี้ขึ้นมาเจาะต้านอีกครั้งหนึ่งนะ OR นะ stop loss เนี่ยเนื่องจากยังไม่ผ่านถ้าตาม Dow Theory stop loss อยู่ที่ low เลยนะก็อยู่ที่ประมาณแต่ละ 19.8 stop loss นะครับ
ครับ
ออก stop loss ไหวไหมถ้าไหวก็วางแผนเทรดได้แต่มีโอกาสที่จะย่อก่อนได้เหมือนกันนะขอดู time frame 60 นาทีนี้ 60 นาทีมี overbought นิดหน่อยอาจจะย่อได้นะครับสำหรับ OR ครับแล้วก็ต้านถัดไปนะครับต้านถัดไปก็เนี่ยใกล้ๆก่อนนะแถวๆ22 ตรงนี้ครับ22 บาทฐานแทงสำหรับ OR ครับ
ครับ
หมดยังครับ
อ่ะหมดแล้วครับ
ก็ดูวันเสาร์อาทิตย์จะมีอะไรมากระชากขวัญวันจันทร์กันไหมนะหวังว่าผมไม่มีพอแล้วนะช่วงนี้นะ
พอแล้ว
เยอะแล้ว
เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็อะไรนะรัสเซียวากเนอร์
อะไร
อะไรก็ไม่รู้
ก็
เออ
ตลาดทำมาเยอะแล้วแต่ที่ต้องระวังนิดหนึ่งตอนนี้นะครับ
ครับ
ต้องแจ้งเพื่อนๆว่าหุ้นที่มี free float ต่ำให้พยายามหาข้อมูลนะครับในเว็บของเซ็ตเนี่ยเดี๋ยวผมยังจำไม่ได้ครับไปดูตรงไหนนะหาว่าข้อมูลว่าเขาเอาไปเรียกว่าไปเป็นหลักประกันทำ margin กันเยอะไหม
อ๋อ margin
เพราะทำหลักประกัน margin เยอะมันจะส่งผลในเรื่องของอะไรครับส่งผลในเรื่องที่เวลาหุ้นมันลงแรงๆมันจะโดน force sell
ก็เหมือน
พอ force sell เจ้าใหญ่โดน force sell เมื่อไหร่คราวนี้ระดีระนาดเลยพี่
ก็ที่เจมาร์ทโดนไหมอาจารย์
ตอนนี้ ตระกูลเจโอโต้เห็นว่าเข้ามาจากนี้หลายตัวหลายตัวที่มีปัญหาตรงนี้ครับมากำลังส่งมาดีๆแล้วพอไปเจอ
หลายตัว
force sell เนี่ยปั๊บเสร็จเลยครับงั้นถ้าเกิดว่าเข้าไปเป็นหลักประกัน margin เยอะๆต้องสืบหาข้อมูลตัวนี้รู้สึกมันเคยเห็นผมจำไม่ได้แล้วก็ไปดูหน่อยเดี๋ยวจะขอกลับไปดูอีกทีนึงนะ
ครับก็เดี๋ยว
ในมันมี report ในเซ็ตอยู่แหละตัวนี้นะครับ
ขอไปหากันสักพักนะครับหรือใครรู้ว่าดูตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันครับ
ครับผมลืมเรื่องนี้ไปนานแล้วจนกระทั่งมันมีเหตุตรงนี้แหละเพราะว่ามันเหมือนเป็นมะเร็งที่อยู่กับตลาดหุ้นมานานแล้วบังเอิญมีสารไปกระตุ้นมัน
<chuckles>
ตรงนี้
เหมือนอะไรนะเหมือนที่วันนี้มีข่าวสารให้ความหวานมั้ง <chuckles> ไปกระตุ้นมันเฉยเลย <chuckles> แตกเลยช่วงนี้แล้วก็ท่าทางจะมีอีกหลายตัวที่เตรียมตัวจะแตกอีกเหมือนกัน
ใช่ถ้าเช่นมี margin กันเยอะๆต้องอันตรายโดยที่เจ้าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็เล่น margin ด้วยเอาไปเป็นหลักประกัน margin หุ้นตัวเองอยู่อันนี้น่ากลัวครับ
อืม
พอถูก force sell มาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะลงโดยไม่มี story อ่ะ
อ๋อ
ตื่นมามึนอยู่มันลงไป20 กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากอะไรเรื่องอะไรเนี่ย ลงฟลอร์เลย
<chuckles>
งั้นต้องระวังในพวกที่ free float ต่ำมากๆต้องระวังนะเพราะว่าหุ้นไปกระจุกตัวอยู่ในผู้ถือหุ้นรายใหญ่นี้กี่คนแล้วเขาส่วนใหญ่ก็ใช้ margin กันด้วยโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่นอกเซ็ตร้อยมาเท่าไหร่ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับสนใจหุ้นตัวไหนขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจนะครับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาไม่คุยจุนนุจรีนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับขอบคุณครับอีกหลายหลายท่านมิตรขออภัยที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ในช่วงนี้นะครับ
ครับก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวๆนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปให้ถึง100,000 ซับเลยแล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ